ไม่ต้องไปมูที่ไหนเลยจ้ะ แค่ทาลิปพลังงาน ลิปอัญมณีริชเชตฉันบอกเลยว่าทาปุ๊บปาดปั๊บผัวรักผัวหลงผัวเปย์ขอเงินได้เงินขอทองได้ทองยิ่งกว่านะหน้าทองทุกสำนักอีกจ้ะ เริ่มจากพลังงานแรก I am happiness ทาแล้ว happy พร้อมขยี้หัวใจหลัวคืนนี้ เขาเป็นเนื้อซาตินที่นุ่ม ละมุนมากๆ และเป็นสีนูดที่ไม่ป่วยเลยจ้ะ I am happy พร้อมขยี้พี่แล้วนะคะ มาต่อด้วย I am special ยั่วเป็นพิเศษ พร้อมท่าเด็ดคืนนี้ อือหือปาดง่ายมาก นุ่มมากแม่ ท่าเริ่มมาละ I am lucky ฉันคือคนโชคดี พร้อมบทขยี้คุณคืนนี้จ้ะ อือหือแซ่บฝ่อมาก อือหือ และ I am love อันนี้เป็นตัวใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนนะ อันนี้เป็นเฉดเดิม ก่อนอันนี้ใคร ซี เอฟ ไปนี่ก็จะเป็นสีนี้เนาะ จะเป็นสีชมพูนะจ๊ะ อันนี้ตัวใหม่เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้เปิดนะคะ แค่ยังไม่ได้ลงลิปเห็นไหมคะปาดปุ๊บ พลังงานมาปั๊บจ้ะ I am love ฉันเป็นที่รัก คืนนี้ไม่มีกักค่ะ โค้ชเออ่ะให้ดูเลยนะวิเธอ มันไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวจะทาตัวใหม่ริมฝีปากล่าง ตัวเก่าริมฝีปากบน อ่ะ เดี๋ยวทาตัวเก่าก่อน น้องนมชมพูยังมีอยู่นะ ใครที่ชอบ โอ้นุ่มจังเลยอ่ะ นุ่มมาก นุ่มน่าจูบมากเลยเธอ ปากแหล่ๆดำๆนี่กลบหมด สีเดิมก็สวยนะ เอาจริง ฉันน่ะชอบเพราะว่าฉันรักความโดดเด่น ส่วนริมฝีปากล่างจะเป็นน้องนมใหม่ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แบบ everyday look และ every look เลยจ้ะ เฮ้ย สวยมากเลยอ่ะอ่ะ เดี๋ยวทาทั้งบนทั้งล่างเลย ฉ่ำมาก อืมสีสวยมาก ตัวใหม่เนี่ยให้ความรู้สึกว่าอยู่ระหว่างกลางของ I am love อันเก่ากับ I am special นะ และปิดท้ายด้วย I am rich ผู้หญิงที่ร่ำรวย แค่นั่งสวยๆ ก็ happy lucky เป็นที่รักอย่างสุดพิเศษค่ะอ่า ฉ่ำๆไปอีก นี่เลยจ้ะไม่ต้องไปวัดไหนเลย ไม่ต้องไปลงหน้าหน้าทอง ไม่ต้องไปหาหมอลงของลงยา นี่คือลิปพลังงานที่มีอัญมณีเลอค่าทั้ง หก ชนิดค่ะ รวมพลังงานเลอค่าแห่งความ happy ความสุข ความร่ำรวย ความโชคดี และความเป็นพิเศษอยู่ในทุกแท่งแล้วจ้ะรีบทักมานะ มีโปรดีโปรเด็ดสำหรับคนพิเศษอย่างพวกคุณค่ะ